สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำลายบนตัวอักษรนะคะทำลายแบบนี้แล้วลายง่ายๆนะคะ ฟอนต์เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเอาที่ Google นะไปเอาที่ Google Font เป็นฟอนต์ฟรีนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีฟอนต์เยอะมากนะฟังเสียง <laughs> เราก็เข้าไปเลยนะคะ Google Font ซึ่งวิธีนี้เราเคยทำคลิปแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราว่างนะคะเราจะทำอีกรอบหนึ่งซึ่ง เราสามารถนะตรง type something นี้ตรงนี้นะคะเราสามารถพิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการได้เลยสมมติเราอยากได้ตัวอะไรเดียว ตัว A นะ ตัว A ก็ได้อ่ะตัว A ตัว A ใหญ่กดชิป นะมันก็จะขึ้นเป็นตัวอย่างมา หรือถ้าเรา จำชื่อฟอนต์ได้นะเราก็พิมพ์ชื่อฟอนต์ไปเลยอันที่เราจะเอาเนี่ย นะเรา พอจำได้ลางๆนะชื่อฟอนต์ MATE นี่ นี่นี่นี่ฟอนต์นี้ฟอนต์นี้ เมมาซี่เมมาซี่เหรอ นะภาษาอังกฤษก็แข็งแรงด้วยนะจิ้มเข้าไป ตัว A นี่ หรือเราจะมาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูซิ ตัว B กดชิปตัว B นี่เราสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัว D เดี๋ยวเราเอาตัว D แล้วกัน ตัว D ง่ายๆนะตัวเดียวเราก็ให้ตัวมันใหญ่หน่อย นี่ นะคะตรงนี้เสร็จแล้วนะเราจะไม่ดาวน์โหลดนะเราก็ กดที่คีย์บอร์ดนะ Shift แล้วก็ Shift Windows แล้วก็ตัว S นะคะ กดพร้อมกันเลยแล้วหน้าจอมันจะเป็นสีดำสีคล้ำๆแบบนี้นะ นี้แล้วเราก็ เอาเมาส์ไปคลิกลากเสร็จแล้วมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาคลิกลากแล้วก็ปล่อยนะคะ คลิกคุมให้ครอบนะให้ครอบตัว D ไว้นะแล้วมันจะขึ้นตัวหน้าต่างตัวนี้มานะ มุมขวาเนี่ยนะ ก็คือมันเซฟแล้วประมาณนี้แล้วเราก็ไปที่ Inkscape ของเรานะแล้วเราก็ Ctrl V นี่มันก็มาแล้วนะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา จะให้มันใหญ่หน่อย นี่ เสร็จแล้วนะคะเราก็ ไปที่ผาด แต่เราไม่แน่ใจนะว่ามันจะแตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองทำดูก่อน ไปที่ผาดแล้วก็ H b Mask นะคะ แล้วก็ Apply ดูซิ ใช้ได้อยู่นะนี่ ตัว D ทีนี้เราจะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกันก่อน เอาสีสักสีหวานๆหน่อยแล้วกันเนาะ ใกล้วาเลนไทน์นะ เราจะเอาสีหวานๆกันสักหน่อย สีหวานๆ อ่ะ ตัวนี้ละกัน เราก็ Copy มาอีกอันนึงนะคะ โดยการกด Ctrl D อันนี้เรากดแล้วนะ กด Ctrl D เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Fill คลิกกากบาท แล้วก็ไปที่สีเส้นนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่สี่เหลี่ยม เพื่อให้มันมีเส้นนะ เส้นเราก็จะเอาเป็นสีอะไรเดีย แล้วแต่เรานะ เราอยากได้สีอะไร เอาสีเข้มหน่อย แล้วก็ขนาดของเส้นนะ ขนาดของเส้นเราก็ไปคลิกที่รูปแบบเส้นนะ แล้วเราก็ คลิกตรง Y นี่นะ ปาดปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ลองพิมพ์สัก10ไม่พอ เราจะเอาใหญ่กว่านี้ เอาสัก50ใหญ่ไปไหม 40 อ่ะ ประมาณ 40 นะ ก็ตอนนี้ถ้าเราแยกดึงออกมาเนี่ย เราจะมีเฉพาะเส้นนะ ตัว D อีกตัวหนึ่งมันก็จะมีเฉพาะสีนะ เสร็จแล้วนะ เรา Ctrl D ที่เส้นนะ ตอนนี้เราเลือกเส้น เราเลือกเส้น เราก็ไปกด Ctrl D นะ ที่คีย์บอร์ด แล้วเราก็ใช้ลูกศรนะเลื่อนมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 21 2 3 4 25 นะ หรือเราจะดึงมาเลยก็ได้นะ เราดึงมาเลยก็ได้ หรือเราจะกดที่คีย์บอร์ดก็ได้ เส้นมันใหญ่ไปใช่ไหม เราก็ลดเส้นลงมา เอาสัก20 Enter ใหญ่ไปไหม เอาสัก18 Enter 18 เอาสัก15แล้วกัน สัก15 แล้วทีนี้นะคะ เราก็ไปคลิกที่สีชมพูนะ สีชมพูก็คือตัวนี้ แล้วถ้าเราจะย้อนกด Ctrl Z ตอนนี้เราเลือกอยู่ที่สีชมพูนะคะ เราก็ไปกด Ctrl D แล้วเราก็กดที่เพจดาวนะ เรากดที่เพจดาว กดไปให้มันไปอยู่ที่ใต้ ข้างใต้ ใต้เส้นนะคะ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนสีนะ ไปที่ Fill เอาสีเข้ม นี่ สีเข้ม แล้วเราก็ ไปที่ยางลบนะ ยางลบ <laughs> ยางลบ เอาปรับให้เป็น 100 Enter แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการลบ ตอนนี้เราอะ เมาส์เราเนี่ย เราเลือกวัตถุที่ เดี๋ยวเราเลือกใหม่ สีชมพูเข้มนะ นี่นะ เราเลือกสีชมพูตัวนี้ ตัวเข้มนี้นะคะ ถ้าเราจะย้อนกลับไป Ctrl Z นะคะ เราไปที่ยางลบนะ เราจะทำการลบ นี่ เห็นไหม ถ้าเรากด ยางลบ ลงน้ำหนัก มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเรากดยางลบเบาหน่อย มันก็จะเป็นลายไปในตัวนะคะ นี่ แล้วเราก็ ถ้าเราจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม นี่ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ แล้วแต่เรา นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะทุกคน ตัวดีของเรา ง่ายไหมคะ <laughs> แล้วก็ Ctrl G นะ รวมกลุ่ม แต่พอถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะคะ ให้เราเลือกที่วัตถุ แล้วเราก็ไปที่ Path แล้วก็วัตถุไปยัง Path แล้วก็ Stroke to Path นะ เราสามารถคลิกได้ทั้ง2ตัวเลย คือถ้าเป็นเส้นเนี่ย เราก็จะไป Stroke to Path ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น Fill หรืออะไรเงี้ย เราอาจจะไปที่วัตถุไปยัง Path แต่คือส่วนตัวแล้วอะมันบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนาะ เราก็เลยใช้มัน2ตัวเลยนะ คลิกนี่ วัตถุไปยัง Path แล้วคลิกอีกที Stroke to Path อย่างนี้ไปเลยนะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เซฟ แล้วเราก็จะเอาไปเปิดที่ Illustrator ซึ่งไปเปิดดูว่า ที่เราทำใน Inkscape เนี่ย พอเราเซฟเป็นไฟล์ EPS แล้วเราเอาไปเปิดที่ Illustrator เนี่ย ดูหน้าตาว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรที่เราจะต้อง แก้ไขอีกไหม อะไรทำนองนี้นะคะ อันนี้ในกรณีที่เราทำขายหรืออะไรนะ เราก็ต้องมาที่ Path นะ วัตถุไปยัง Path แล้วก็ Stroke to Path ก่อนทุกครั้งนะทุกคนอย่าลืมนะ พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหม เราจะเซฟก็ได้นะ เรา delete ไปก่อน สมมุติเราจะเซฟนะคะ ก็เลือกวัตถุก่อน เราจะเซฟเป็นไฟล์ EPS นะ เราก็ไปแฟ้มบันทึกเป็น เดี๋ยวเราเอาไว้เดสก์ท็อปแล้วกันหาง่ายๆ เราก็เลือกนะ Save as Type เป็น AI นะ บรรทัดนี้นะคะ นี่ นี่ PostScript AI Compatible นะนี่ EPS เสร็จแล้วชื่อนะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น ตองสอง อันนี้ทำให้ดูนะคะ ตึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วตรง DPI นี้เราจะใส่ 300 150 ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเซฟเป็นไฟล์ EPS เนาะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราไป Desktop นะคะ อันนี้ของเราดึงใส่เข้ามา นี่ อันนี้คือเราเอามาเปิดที่ Illustrator แล้วนะ นี่ แล้วก็ดูความเรียบร้อย อ๋อ โอเค ถ้ามันโอเคเราก็คือสามารถนำเอาไปขายได้ประมาณนี้นะคะทุกคน หมายถึงรูปภาพอื่นๆด้วยนะ ในอนาคตที่เราจะทำเซฟเป็นไฟล์ EPS นะ ทุกครั้งนะ เซฟเป็นไฟล์ EPS เสร็จแล้วเราก็ต้องไปแปลงนะ ไปแปลงจากเส้นให้มันเป็นอะไร เป็นภาพหรือเปล่า เนี่ย ไปที่เนี่ยนะ ผ่าน อย่าลืมนะคะ ย้ำ อย่าลืมนะ ไปที่2ตัวนี้ก่อน เสร็จแล้ว เซฟเสร็จ เราก็มาเปิดใน ใน Illustrator ก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปขึ้นขายทุกครั้งนะคะทุกคน คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ